ครับแล้ววันนี้เราอยู่กับเจ้า T40 กันครับ DJI T40 เดี๋ยวนี้เราจะมาลอง test กันเดี๋ยวเริ่มจากการเดี๋ยววาดแปลงก่อนเลยดีกว่าครับ วาดง่ายๆครับไปที่เพิ่มครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาจุดไป ครับลองวาดกันเป็นไง เพิ่มจุด
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
เพิ่มจุด เอาแค่ ตรงนี้หน่อยแล้วกันไป
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ถึงนู่นเลย จัดไปตีกรอบให้มันไป ครับ ปึ๊บ เอาไปแล้ว2วิ่งครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ครับเดี๋ยวไปค่อยเติมนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยเติมน้ำนะแป๊บนึงนะ
สิ่งกีดขวาง โดรนบินอย่างระมัดระวัง
โอเคตอนนี้ไปแล้วปึ๊บก็ ยืนยัน test บินโอเคลอง test ก่อน บันทึก โอเคเดี๋ยวกดนี่ปุ๊บแล้วก็นี่ติ๊กเข้าไปแล้วก็วิ่งวอนก็จะได้เส้นแล้วทีนี้จะบินแนวไหนเป็นเส้นตรงนี้ครับง่ายๆเลยจิ้มตรงนี้ปึ้งปึ้ง นี้เราเอาตรงไหนดีจุดเริ่มต้นโอเคมันอยู่ตามจุดเริ่มต้นที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวจะบินทีนี้เราจะเป็นเรื่องของการ test น้ำแล้วครับ การ test น้ำก็โอเคตอนนี้ความเร็วในการบินใช้เท่าไหร่อ่ะความเร็ว 4.5 ระยะห่าง 6.5 เมตรหรือ 6 เมตรก็ว่ากันไปครับตอนนี้เราทำได้หมดเลย 6 เมตรความสูง 3 เมตรครับน้ำจะพ่นกี่ลิตรต่อไร่ก็คูณเข้าไป มันจะเป็นคูณเฮกตาร์ครับแล้วก็เอา เดี๋ยวนะอย่างเช่นผมจะใช้5ลิตรต่อไร่5ลิตรต่อไร่ก็เอา5คูณ 6.25 31.25 31.25 นี้ก็จะตกอยู่ประมาณ5ลิตรต่อไร่ครับทีนี้มันก็จะมีแบบที่เราได้ทำไว้แต่ผมยังไม่ได้เซฟไว้โอเค ก็ถ้าจะบินตรงนี้ก็กดเริ่มต้นครับแล้วก็ โอเค ตรวจสอบให้แน่ใจว่า รัศมีเพิ่มขึ้นบินไหมครับ โอเคเพราะว่ามีตอนนี้มันอยู่ใกล้รถมากๆเลยโอเคก็จะประมาณนี้แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เติมน้ำเดี๋ยวออกไปก่อน นี่ในนี้มันมีน้ำอยู่แล้วอ้าวไหนลองเติมน้ำเข้าไปสิ เติมน้ำเข้าไปเติมน้ำเข้าไป นี่มันมีจุดบอกน้ำหมดด้วยพอดีในนี้มันมีน้ำอยู่บ้างแล้วใช่ไหม นะอ๋อมีน้ำอยู่แล้วมีน้ำอยู่แล้วครับ ก็เดี๋ยว เนี่ย มีจุดบอกน้ำหมด เดี๋ยวพอเราเติมน้ำเข้าไปปุ๊บระบบมันจะชั่งน้ำหนัก นี่ระบบมันจะชั่งน้ำหนักพอมันชั่งน้ำหนักปุ๊บจุดบอกน้ำหมดมันก็จะเลื่อนไปข้างหน้าเรื่อยๆครับ นี่คือความทันสมัยของ DJI ครับเราไม่ต้องคำนวณน้ำเลยว่ามันจะหมดตรงไหนอะไรตรงไหนนี่ก็คือข้อดีของ DJI โอ้อันนี้ไปหมดสท้ายไร่เลยว่ะ ท้ายไร่เลยอะอ้าวท้ายไร่ก็ท้ายไร่เดี๋ยวไปลองดูกัน เดี๋ยวดูอีกรอบนึง ยังมั่วอยู่เดี๋ยวออกก่อนพอดีมายืนขวางมัน ครับ ก็ประมาณนี้ครับไล่อากาศก็ไม่ต้องไล่ลองเปิดดูปึ๊บ
เปิดใช้งานการ
โอ้โห ปาดโท
ปิดใช้งานการฉีดพ่น
โอเค ครับ เดี๋ยวเราไปลองเทสบินกันดู